คิดว่าทนายนิด้าเหมาะสมที่สุดแล้วครับ เพราะว่าทนายนิด้าก็
ขอบพระคุณค่ะ
<laughs> คือไม่ได้ท้ารบท้าชนใคร แต่ว่าตอนที่คุยครั้งแรกเนี่ยก็คือเอาแฟกต์มาคุยกัน เขาถามผมเยอะมาก เราไม่ผิดจริงใช่ไหม ไม่ได้โกงน้องจริงใช่ไหม ไม่ทำอะไร ผมก็รวบรวมทุกอย่างเนี่ย
จริงๆขยี้จนเหมือนเขาเป็นผู้ต้องหาคนหนึ่งเหมือนกันจริงๆจะบอกว่าเกณฑ์ตัวเองในการที่จะรับหรืออะไรต่างๆอะนะคะ ซักเขาทุกอย่างเหมือนเขาอยู่ในศาลเหมือนเขาเป็นผู้ต้องหาสิ่งที่พูดมามีหลักฐานอะไร support บ้างมีอะไรสนับสนุนบ้างแชททั้งหมดคุณไปปริ้นมาปริ้นทุกหน้าอย่าให้มันขาดตกบกพร่องทุกอย่างขอให้เป็นต่อเนื่องป้องกันการติดต่อไฟล์ที่คุณบอกว่าคุณทำแผนการทำงานของน้องมาตั้งแต่กุมภาพันธ์พี่ขอดูไฟล์ต้นฉบับว่าตั้งแต่เมื่อไหร่คุณเพิ่งมาทำวันนี้หรือเปล่าแล้วมาบอกดูทุกอย่างดูทุกอย่างจริงๆเพราะว่า
ครับ
เราก็ไม่อยากที่จะพลาดแล้วเราไม่อยากออกมาพูดในข้อเท็จจริงที่เรายังไม่นิ่งเรายังไม่รู้จริงเพราะว่ามันอาจก่อให้เกิดคนอื่นอาจก่อให้คนอื่นได้รับความเสียหายจริงๆแค่อาจจะ
อืม อ่ะ
ก็ไม่อยากทำแล้ว
ครับ
นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันมันเกิดความเสียหายขึ้นมาเราไปแก้ไขอะไรเขาไม่ได้นะคะดังนั้นนิด้าก็พยายามระมัดระวังตัวเองในตรงนี้มากถึงแม้ว่าวันบางครั้งมันอาจจะยังมีอะไรที่ผิดพลาดอยู่บ้างแต่ก็จะพยายามพัฒนาให้มันไปอยู่ในจุดนั้นให้ได้เพราะว่าจริงๆแล้วโซเชียลทุกวันนี้มันมันดีก็ได้มันทำร้ายคนอื่นก็ได้ดังนั้นก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังในส่วนตรงนี้ให้หน่อยนะคะเพราะว่าผลกระทบมันก็ค่อนข้างเป็นวงกว้างแล้วบางครั้งมันเรียกร้องอะไรกลับคืนมาไม่ได้อย่างวันนี้สังคมอาจจะตราหน้าไปแล้วว่าบริษัทมันมันมันมีข้อความถึงขนาดว่าบริษัทเปลงบริษัทแมงดาเกาะน้องมันมีข้อความถึงขนาดอย่างนั้นเลยอ่ะสมมุติถ้าวันหนึ่งอ่ะเราเราเราขึ้นศาลแล้วเราพิสูจน์ได้ว่าเราไม่ได้เป็นปิงเราไม่ได้เป็นแมงดาถึงวันนั้นเนี่ยเราเอาผลของคำพิพากษาออกมาบอกว่าเนี่ยถูกพิสูจน์มาแล้วนะว่าเราไม่ใช่แบบนั้นถึงวันนั้นคนก็ไม่สนใจแล้วคนเขาไม่ได้สนใจข่าวดีเขาสนใจข่าวร้ายดังนั้นนะก็กังวลมากมันเลยจำเป็นมากที่เราจะต้องมาพูดในวันนี้นะคะเพื่อที่จะชี้แจงไทม์ไลน์ให้มันชัดเจน
อืม อืม
ค่ะ
ได้มีประเด็นที่ต้องเคลียร์อีกอ๋อได้ครับ